สวัสดีค่ะ มาจ้า กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งขมเนาะ แซ่บแซ่บ ฮ้อนพี่น้อง หอม
มื้อนี้เหมานะแม่
<laughs> เปิดโตอลังการมากเลยพี่น้องจ๋า หน่อไม้อะทำได้หลายเมนู แต่ถ้ามีแฟนเป็นครูได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งเรานะจ๊ะ <laughs> ไปกันจ้ะแม่ ไปเฮ็ดแกงหน่อไม้กันเถาะ มันสิบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกนะคะ ได้หน่อไม้แล้วก็ต้องเอามาปอกมันก่อนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ หน่อไม้กำลังออก โอ้ย ตาแซ่บ ตาแซ่บ ตาพี่น้อง ออกเป็นละหน่อละหน่ออยู่ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิพาไปหาหน่อไม้กันจ้า อยู่นามังคุดนี่หน่อไม้หลายหลายพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บ เมื่อปอกหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการซอยมันค่ะ ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ นะคะ แถวบ้านสิเอิ้นซอยหน่อไม้นะจ้า ซอยน่าจะมาจากคำว่าซอยนะคะ ซอยให้มันเป็นชิ้นบางๆ เล็กๆ แต่ลางคนก็จะมักชิ้นใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของใครของมันเนาะ แกงหน่อไม้นี่เป็นเมนูที่มังคุดเฮ็ดบ่อยที่สุดเลยค่ะ พี่น้องฮู้บ่ แกงหน่อไม้นี่กินแล้วสิงามเด้ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยมีกากใยเพิ่มกรดอะมิโนนะคะ แล้วก็ซอยดูดซึมธาตุเหล็ก หน่อไม้เนี่ยมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหาก กินแล้วนอกจากจะสวยยังห่างไกลโรคโควิดด้วยนะคะ เพราะว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยจ้า แต่ก็ว่าแหละเนาะพี่น้อง คันกินหลายมันก็บ่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ ทำอะไรก็ขอให้พอเหมาะ พอเหมาะพะนะ <laughs> พอเหมาะพอควร เมื่อทำการสอยหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาล้างอีกสักน้ำสองน้ำนะคะ เพื่อลดอาการเค็มขี้มือเรานะคะ <laughs> ต่อไปนี่เลยค่ะ พระเอกของเรา นั่นก็คือเห็ดผึ้งขมจ้า หรือที่รู้จักกันนะคะก็คือเห็ดผึ้งยูคานั่นเองจ้า ที่เห็นนี่นะคะ มังคุดแช่ฟรีซไว้ค่ะ มังคุดได้ละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปล้างจ้า ต่อไปนะคะ คิดได้พี่น้องว่าแกงหน่อไม้จะต้องใส่ผักสะแงงนา ผักสะแงงนาคือผักขะแยงนะคะ ที่เขาร้องว่าหอมผักขะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมานะนะ บัดที่นี่พี่น้องจ๋าบ่มี เห็นข้างบ้านเขาปลูก ก็เลยไปหลอย นี่จ้าพี่น้องเห็นแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นนำหนูบ่ นี่ค่ะ ฟ้าว ฟ้าวเก็บอย่างไวค่ะ ย้านเพิ่นตื่น มีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง พอได้ดังใจแล้วค่ะ จัดการวิ่ง <laughs> เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย ไปต่อจ้ะแม่ ต่อไปเฮาก็เตรียมเอาหน่อไม้ที่เฮาซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะได้หยิ่นความขมออกนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ดิบมันมักจะมีรสขมค่ะพี่น้อง แต่หน่อไม้หวานก็มีนะคะ แต่มังคุดว่าหน่อไม้หวานน่ะเอาไว้กินกับพวกน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเอามาต้มนะมันสิบ่แซ่บปานใดอะ มังคุดตัดความขมด้วยใส่เกลือลงไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่เกลือลงไปคิดว่านะคะ มันน่าจะขมน้อยลงหรือไม่อาจจะแบบความเค็มนำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โบราณว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา แต่ถ้าเธอมองมาจะหวานจะขมก็ไม่เอาค่ะ จะเอาแต่เจ้านั่นแล้ว <laughs> เมื่อต้มได้สักพักแล้วก็ทำการชิมดูค่ะ ดูว่ามันหายขมแล้วหรือยัง เมื่อรสชาติโอเคแล้วเราก็ทำการปรุงหม้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็ปรุงหม้อให้มันเรียบร้อย แล้วก็ตักมันนะคะ เอาออกจากน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ไปใส่น้ำเย็นนะ ส่วนมังคุดล้างน้ำเปล่าไปหนึ่งน้ำจ้า ล้างเพื่อให้อายร้อนมันออกนะจ๊ะ มันจะได้แบบจับง่ายๆนะพี่น้อง ต่อไปเฮาไปทำเครื่องแกงกันเลยจ้า สูตรของมังคุดนี่ก็จะเป็นแบบต้องมีข้าวเบียร์แม่จ้า ข้าวเบียร์ก็คือข้าวแช่นะคะ ใส่ทำไมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเด้พี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนใหญ่นี่ ป้าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แม่จ้า ป้ามังคุดเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครพนม เพิ่นพาใส่แนวนี้ก็ใส่แนวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แซ่บเด้ มันนัวๆ จ้า เฮาก็เอาพริกแล้วก็ข้าวเบียร์นะคะ มาตำให้มันละเอียดไปเลย เมื่อละเอียดได้ที่แล้วนะคะ ทำการค้างไฟต่อเลยจ้า ตั้งหม้อจ้ะแม่ เอาหม้อมาแล้วก็ใส่น้ำย่านางนะคะ พอต้มน้ำย่านางได้สักพักแล้วนะคะ ก็ทำการโคเลเครื่องแกงนะคะ ที่เฮาเตรียมไว้นะ ใส่ลงหม้อโลดจ้า นี่แน่ ขยี้มันให้แหลกไปเลย ไป บัวบะ บัวบะ เบิ่งเพิ่น บัดทีนี้ อะ เทลงหม้อค่ะ เอา ยังบ่ทันเบิดค่ะ ขวัดลงอีกค่ะ ขอแนะนำเด้อพี่น้อง อย่าใส่เถาะครกหินแหม หนักคัก โอ้ย แต่ว่าคนฉลาดเนี่ย เขาบ่ยกครกกันเด้เนาะ เขาน่าสิขวัดลงถ้วยแล้วก็เอามาเทแหม ปึกคักอีหลีหนูนี่ <laughs> เมื่อมันฟดแล้วนะคะ ก็ทำการใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปโลด ตามมาติดๆ ด้วยเห็ดเผิ้งขมจ้า บัดนี้ทำการปรุงเลยจ้า ใส่อายิโนโมโตะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ทำการโคเละจักหน่อยเพื่อให้มันเข้ากันนะคะ ขาดไม่ได้เลยแม่ คือปลาร้าจ้า ต่อไปนี่ ปลาร้าที่มังคุดเลือกคือปลาร้าตอนนะคะ เอาแบบตอนหนองๆ ไปเลยนะจ๊ะ มังคุดก็ทำการกรองปลาร้านะคะ อยู่ในหม้อเลยค่ะ เบิ่งตามภาพนี้เลยค่ะ เป็นจั่งใด นี่แน่ นี่แน่ ก็ทำการโคเละไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะพอใจค่ะ เมื่อเราคาดว่ามันน่าจะแซ่บแล้วนะคะ เราก็ทำการโคเละมันสักอีกหนึ่งรอบเพื่อให้มันเข้ากันจ้า ขาดไม่ได้เลย ผักขะแยงที่เราไปหลอยเข้ามา <laughs> สุดท้ายเราก็ซีมเบิ่งค่ะ นี่เสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งขม